สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับแต่ว่าไม่ท้ายสุดอย่างที่เราบอกไปนี่คือช่วงวิถียั่งยืนวันนี้นะครับผมจะพาไปติดตามการทำงานของกรมชลประทานด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมันวิมลค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันเดินทางมาไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมาเยือนดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้สวยงามมากๆเลยและที่สำคัญวันนี้ค่ะเราอยากมาทราบถึงการบริหารจัดการน้ำที่นี่ที่มีอ่างเก็บน้ำถึงสองแห่งใกล้กันนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำกระทูนและอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะที่นี่เขาจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครศรีธรรมราชท่านพิทักษ์พงศ์ติบแก้วมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านช่วยเล่าที่มาให้ฟังหน่อยค่ะว่าอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างค่ะ
อ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งนี้ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับได้มีพระดำริให้กรมชลประทานดำเนินการแก้ไขปัญหาโครงการบรรเทาทุกขภัย
ค่ะ
ในปีนั้นนะครับเกิดอุทกภัยทั่วภาคใต้เลย
อืม
ไล่ตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราช
โอ้
จนถึงสงขลานะครับ
หนักเลยใช่ไหมคะ
หนักมากครับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณมีพระดำริให้กรมชลประทานดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระดำริและอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระดำรินะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนนะเราเริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เช่นกันครับอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระดำริเราก็ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ
ค่ะแล้วอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งมีรูปแบบในการบริหารจัดการน้ำเหมือนหรือแตกต่างกันไหมคะท่าน
สองอ่างเก็บน้ำนะครับเราจะบริหารจัดการน้ำด้วยระบบท่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระดำริมีความจุประมาณเจ็ดสิบล้าน
อืม
อ่างเก็บน้ำของคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระดำริมีความจุประมาณหกสิบล้าน
ค่ะ
ผมจึงบอกว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวอำเภอพิปูนนะครับที่มีน้ำเพียงพอมีความมั่นคงด้านน้ำมีอ่างเก็บน้ำทั้งสองอ่างเก็บน้ำอยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของการบริหารจัดการของเราก็จะส่งน้ำด้วยระบบท่อเพราะว่าเนื่องจากว่าที่นี่ในพื้นที่ตรงนี้ จะปลูกพืชไม้ผลนะครับเป็นไม้ผลมีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงก็คือมังคุดทุเรียนนะครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ไร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับเป็นสวนทุเรียน ดังนั้นก็ทุเรียนตรงนี้ก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วก็นำรายได้มาสู่พี่น้องชาวอำเภอพิปูน ได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ แล้วสำหรับในพื้นที่แห่งนี้มีปัญหาด้านน้ำด้านไหนบ้างไหมคะท่าน
ก็ผมได้กล่าวเบื้องต้นว่าเป็นความโชคดีจริงๆของพี่น้องชาวอำเภอพิปูนนะครับที่อ่างเก็บน้ำสองอ่างรวมกันแล้วเนี่ยความจุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องปัญหาเรื่องน้ำแทบจะไม่มีก็ว่าได้ใน
ก็คือเพียงพอเลยใช่ไหมคะอืม
เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในฤดูน้ำหลากอ่างสองแห่งนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
หน่วงน้ำไม่ให้น้ำไปท่วมด้านท้ายนะครับพอถึงฤดูแล้งก็จะเป็นแหล่งน้ำที่กักเก็บน้ำไว้สำหรับเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปีครับ
อืม แบบนี้เนี่ยเรามีการส่งนอกเหนือจากอำเภอพิปูนแล้ว มีบริเวณรอบนอกด้วยไหมคะท่าน
ก็อนาคตข้างหน้าก็จะมีแผนที่เราจะดำเนินการขยายท่อส่งน้ำ
ค่ะ
ก็น่าจะไปถึงอำเภอฉวางด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นแผนในอนาคตที่เราจะวางแผนจะดำเนินการนะครับก็เปิดพื้นที่ส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรครับ
ค่ะ การตอบรับจากประชาชนมีเสียง feedback กลับมายังไงบ้างคะท่าน
พี่น้องประชาชนนะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งได้มีพระมหากรุณาธิคุณให้พระดำริให้กรมชลประทานดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งนะครับ ได้รับ feedback จากพี่น้องประชาชนหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือว่าชาวสวนนะครับถ้าหากว่าไม่มีอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่า ชีวิตความเป็นอยู่อาจจะไม่เหมือนกับทุกวันนี้ครับ
นอกเหนือจากการที่เรามีการส่งเสริมด้านน้ำแล้ว เรามีการลงพื้นที่ไปให้ความรู้ประชาชนด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
แล้วด้านอื่นๆเราก็จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงเกษตรนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเดิมทีพี่น้องประชาชนก็จะปลูก สวนยางพาราอย่างอย่างที่เห็นด้านท้ายนะครับพักหลังพอมีน้ำเพียงพอมีความมั่นคงด้านน้ำมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทางเกษตรจังหวัดเอ่ยเกษตรอำเภอเอ่ยแม้กระทั่งเกษตรตำบลก็จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกพืชที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงขึ้นเช่นไม้ผลหรือว่ามังคุดทุเรียนเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะนำมาซึ่งรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ก็คือพอพื้นที่เนี่ยเพียงพอในเรื่องของน้ำแล้วกลายเป็นว่าทำให้ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรที่มากกว่าเดิมได้ถูกต้องไหมคะท่าน
ครับ ใช่ครับนอกจาก สามารถเพิ่มรายได้ทางการเกษตรแล้ว
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำของเราก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำด้วยโดยประสานกับกรมประมง
อ๋อ
มาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญของทางภาคใต้ด้วยครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าแบบนี้ในพื้นที่ในอ่างน่ะ อ่างเก็บน้ำเนี่ยค่ะ เรามีเรื่องกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องสัตว์น้ำอะไรบ้างไหมคะท่าน
มีเรื่องของกฎระเบียบที่คนจะเข้ามาหาปลาเราอาจจะอนุญาตให้เฉพาะ หาปลาโดยเครื่องมือพื้นถิ่นเช่นเบ็ดนะครับหรือว่าถ้าเป็นอวนเป็นอะไรต่างๆเราอาจเราจะไม่อนุญาตนะครับเพื่อการเป็นการรักสัตว์น้ำร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างในอนาคตเมื่อสักครู่ที่ท่านได้เกริ่นมาน่าสนใจมากก็คือ สอง อ่างนี้มีความห่างกันประมาณ สิบ กิโลเมตรใช่ไหมคะแต่แผนการในอนาคตคือจะมีการเชื่อมกันใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เชื่อมกันแล้วคิดว่าจะมีผลดีอย่างไรบ้างคะ
อ่าอนาคตข้างหน้าณปัจจุบันเราก็ทำอยู่เฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่งเนี่ยเราก็ทำมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
อืม
ในการก่อสร้างระบบระบบของอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงเดิมทีนะครับอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงเนื่องจากเราไม่มีระบบส่งน้ำนะครับ
ค่ะ
เป็นอ่างสำหรับเพื่อป้องกันและบรรเทาทุกข์ภัยโดยเฉพาะ
อ๋อ ก็คือเก็บอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับแต่เนื่องจากว่าความต้องการใช้น้ำมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรนะครับกรมชลประทานก็เล็งเห็นถึงความสำคัญและความต้องการของพี่น้องประชาชนเราก็จะขยาย
ค่ะ
ระบบส่งน้ำนะครับ
ค่ะ
จะแล้วเสร็จน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับความยาวประมาณ สี่สิบ กิโลก็จะไปเชื่อม ระบบ ส่งน้ำของอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนดังนั้นนะครับสองอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกันกระทูนเนี่ยก็จะส่งน้ำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ไร่อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงก็จะส่งน้ำได้อีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่
ค่ะ
นะครับจะเห็นได้ว่าสองตัวเลขมาบวกกันเนี่ย
อืม
เกือบเกือบจะ สี่หมื่น ไร่แล้ว
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็พี่น้องประชาชนก็มั่นใจได้ว่า มีความมั่นคงด้านน้ำแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้งน้ำเพื่อการป้องกันและบรรเทาทุกข์ภัยในช่วงฤดูน้ำหลากครับ
ค่ะ แบบนี้แผนการในอนาคตนอกเหนือจากเรื่องของการเชื่อมระหว่างสองอ่าง เชื่อมมาติดกันแล้วเนี่ย
ครับ
มีแผนการในการที่จะบริหารจัดการน้ำด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
ด้านอื่นๆเนื่องจากว่าปริมาณน้ำเรามีค่อนข้างจะเพียงพอนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเองอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนเนื่องมาจากพระดำริเรามีอ่างเก็บน้ำเฉพาะมีระบบส่งน้ำเฉพาะฝั่งซ้ายในอนาคตข้างหน้านะครับเราจะเปิดฝั่งขวาเพื่อส่งให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม
ส่งไกลไปถึงอำเภอฉวางส่งไกลไปถึงโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชที่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำพื้นที่การเกษตรที่เราเปิดมาใหม่เนี่ยมีปริมาณมากถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ไร่นะครับซึ่งเป็นแผ้นงานอนาคตอันใกล้นี้
โอ ค่ะ
ไม่ใช่อนาคตอันไกลใกล้ๆนี้เราเล็งเห็นถึงความสำคัญและความต้องการของพี่น้องประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นไปอย่างเรียกได้ว่าตามแผนแล้วก็ทำให้เกษตรกรในพื้นที่หรือชาวบ้านเนี่ยมีการใช้น้ำอย่างเพียงพออยู่แล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะท่านที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้
ครับ
อนาคตเรามีการจะส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเพิ่มเติมไหมคะท่าน
มีมีแน่นอนครับเพราะว่าปกติแล้วทั้งอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากดำริหรือว่าอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากดำริเนี่ยก็จะมีมีการกิจกรรมจัดกิจกรรมท่องเที่ยวอยู่แล้วไม่ว่าจะจัด
ค่ะ อืม
กิจกรรมตามประเพณีหรือว่างานวิ่งอะไรต่างๆหรือว่า
ค่ะ
กิจกรรมของท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าเราก็จะประสานกับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆให้มีความสวยงามมากขึ้นดังนั้นก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งนี้ เป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับอาจจะต้องช่วยกันดูแลบำรุงรักษาเป็นหูเป็นตาตรงไหนมันชำรุดเสียหายนะครับเราแจ้งมาเราได้เราก็จะรีบเข้าไปดูไปดูแลบำรุงรักษาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนได้ว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวของพี่น้องประชาชนก็ขอให้ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาแทน ส่วนราชการด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่หน่อยค่ะว่าทางเราเองก็ยังจะคงมีการบริหารจัดการน้ำอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนเชิญเลยค่ะ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับกรมชลประทานนะครับให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่ง บริหารจัดการร่วมกันมีปริมาณน้ำความจุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็เป็นการส่งน้ำด้วยท่อมั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูน้ำหลากที่เราจะหน่วงน้ำไว้ด้านบนไม่ให้ไปท่วมด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้งเรามีน้ำเก็บกักไว้เพียงพอสามารถส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะด้านการบริโภคบริโภคแล้วก็เพื่อการเกษตรนะครับ มั่นใจได้เลยว่าทั้งสองฤดูไม่ว่าน้ำหลากหรือว่าน้ำแล้งกรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำ ได้อย่างดีแล้วก็ พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ค่ะเรียกได้ว่ากรมชลประทานของเราก็จะมีโครงการดีๆในการที่จะพัฒนานะคะเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็มีน้ำพอใช้ทั้งภาคการเกษตรแล้วก็อุปโภคบริโภคทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ถูกใจฝากกดไลค์ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยทุกวันอาทิตย์ หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง กับรายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ